สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องหน่วยของการวัดนะคะ ในการวัดปริมาณสัตว์ปริมาณใดๆนะคะ จะต้องระบุหน่วยของการวัด เพื่อใช้แสดงประเภทของปริมาณที่วัดได้ค่ะ เช่น ความยาวนะคะ จะมีหน่วยเป็นเมตรนะคะ อุณหภูมิจะมีหน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการเรียกใช้หน่วยนะคะต่างๆ อย่างเช่นความยาวค่ะ ก็อาจจะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ อย่างเช่นอุณหภูมิก็อาจจะมีหน่วยเป็นเคลวินนะคะ ดังนั้นการใช้หน่วยที่แตกต่างกันนะคะ จึงทำให้ยากต่อการสื่อสารและการเปรียบเทียบค่ะ จึงมีการกำหนดหน่วยมาตรฐานสากลนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าหน่วย เอส ไอ นะคะ หน่วย เอส ไอ ในหน่วย เอส ไอ นะคะ ดัดแปลงมาจากระบบเมตริกค่ะ ประกอบไปด้วยหน่วย เอส ไอ พื้นฐานและ เอส ไอ แบบอนุพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันก่อนนะคะ แบบแรกค่ะจะเป็นอนุพันธ์นะคะ เอส ไอ นะคะ หรือว่า เอส ไอ อนุพันธ์นะคะ ก็จะเป็นหน่วยนี้ค่ะ จะได้จากการเอาหน่วยพื้นฐานนะคะ มาเปรียบเทียบนะคะ กับความสัมพันธ์นะคะ ทางคณิตศาสตร์นะคะ แล้วได้เป็นปริมาณที่มีความสัมพันธ์กันมากกว่าหนึ่งปริมาณนั่นเองนะคะ ตอนแรกค่ะพื้นที่ค่ะ พื้นที่ก็จะมีหน่วยเป็นตารางเมตรนะคะ ปริมาตรนะคะ ลูกบาศก์เมตรนะคะ ความเร็วนะคะ ก็จะความเร็วอัตราเร็วก็เป็นเมตรต่อวินาทีนะคะ ความเร่งค่ะ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ ความหนาแน่นนะคะ จะเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ความหนาแน่นกระแสค่ะ แอมแปร์ต่อลูกบาศก์เมตร ความแรงสนามไฟฟ้าค่ะ โวลต์ต่อเมตรนะคะ ความเข้มแสงนะคะ แคนเดลานะคะ ต่อตารางเมตรค่ะ ความเข้มของสารนะคะ ความเข้มข้นของสารจะเป็นโมลต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูหน่วยพื้นฐานของ เอส ไอ นะคะ หน่วยพื้นฐานของ เอส ไอ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด หน่วยด้วยกัน ตอนแรกค่ะ จะเป็นหน่วยมวลนะคะ ก็มีหน่วยเป็นกิโลกรัม ความยาวนะคะ ก็มีเมตรนะคะ เวลาเป็นวินาทีค่ะ อุณหภูมิเป็นเคลวินนะคะ กระแสไฟฟ้าเป็นแอมแปร์ ปริมาณของสารนะคะ เป็นโมลค่ะ ความเข้มของการส่องสว่างนะคะ จะเป็นแคนเดลานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหน่วยวัดนอกระบบ เอส ไอ นะคะ ก็จะมีหน่วยของเวลาค่ะ จะมีทั้งนาที ชั่วโมง วันนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเทียบกับหน่วยในระบบ เอส ไอ ได้นะคะ หนึ่งนาทีมี หกสิบ วินาทีนะคะ อุณหภูมินะคะ ก็มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ซึ่งก็มีการเปรียบเทียบหน่วยนะคะ ปริมาตรค่ะ ก็จะมีลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร ลิตรนะคะ มวลค่ะ ก็มีตัน มวลอะตอมนะคะ ต่อไปความดันนะคะ ความดันในระบบ เอส ไอ เนี่ยก็คือปาสคาลนะคะ ความดันหน่วยก็จะเป็นบาร์ มิลลิเมตร ประหลอดนะคะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ ความยาวค่ะก็จะมีอังสตรอมนะคะ โดยที่ หนึ่ง อังสตรอมเนี่ยค่ะ มีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ สิบ เมตรนะคะ พลังงานค่ะ หน่วยจะเป็นหน่วยอะไรลูก หน่วยจูลนะคะ ส่วนหน่วยอื่นก็จะเป็นอิเล็กตรอนโวลต์นั่นเอง ต่อไปนะคะ ต่อไป การเปลี่ยนหน่วยนะคะ โดยใช้คำอุปสรรคนะคะ คำอุปสรรคคือคำที่ใช้นำหน้าหน่วยวัดนะคะ เพื่อแสดงถึงจำนวนศูนย์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ที่เพิ่มเข้าไปแล้วก็ที่ลดลงจากหน่วยวัดพื้นฐานนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็เป็นเดซินะคะ เดซิเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ลดลงนะคะ จะเป็น สิบ ยกกำลังลบหนึ่ง เซนตินะคะ สิบ ยกกำลังลบสองนะคะ มิลลิ สิบ ยกกำลังลบสาม ไมโคร สิบ ยกกำลังลบหกนะคะ นาโน สิบ ยกกำลังลบเก้า พิโคค่ะ สิบ ยกกำลังลบสิบสอง เฟมโตนะคะ สิบ ยกกำลังสิบห้าค่ะ อันโต สิบ กำลังลบสิบแปดนะคะ ส่วนเดคานะคะ เดคาก็จะเป็น สิบ กำลังบวกหนึ่งนะคะ เฮกโต สิบ กำลังสองนะคะ กิโล สิบ กำลังสาม เมกะ สิบ กำลังหก จิกะนะคะ สิบ กำลังเก้า เทระ สิบ กำลังสิบสอง เพนตะ สิบ กำลังสิบห้านะคะ แล้วก็เฮกซะ สิบ กำลังสิบแปด โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนหน่วยโดยใช้คำอุปสรรคค่ะ เราจะมีหลักการนะคะ ในการเปลี่ยนหน่วยเนี่ยค่ะ ตัวอย่างนะคะ สาร สามจุดแปด โมลมีค่ากี่มิลลิโมลนะคะ มิลลิโมลคือ สิบ กำลังลบสามนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะ จึงนำ สิบ กำลังลบสามเนี่ยค่ะ คูณ สามจุดแปด โมลนะคะ ด้วย สิบ กำลังลบสาม หาทั้งหารและก็ทั้งเศษและก็ส่วนนะคะ และหลังจากนั้นเราจะใช้มิลลิโมลนะคะ แทนด้วย สิบ กำลังลบสาม อ่า จะได้นะคะ สามจุดแปด โมล เท่ากับ สามจุดแปด โมล คูณ สิบ กำลังลบสาม ส่วนด้วย สิบ กำลังลบสาม อ่า โอเคนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สามจุดแปด โมลค่ะ อ่า สามจุดแปด นะคะ มิลลิโมล ส่วนด้วย สิบ กำลังลบสาม นะคะ เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ แทนมิลลิเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้หลักการของคณิตศาสตร์ได้เลย สามจุดแปด คูณ สิบ กำลัง สาม มิลลิโมล ดังนั้นนะคะ สาร สามจุดแปด โมล มีค่าเท่ากับ สามจุดแปด คูณ สิบ กำลัง สาม มิลลิโมล ต่อไปนะคะ ต่อไปดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ความยาว ศูนย์จุด ศูนย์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 แปดห้า เมตรนะคะ มีค่าเท่าใดในหน่วยนาโนเมตรค่ะ นาโนเมตรคือ สิบ กำลังเท่าไหร่คะ สิบ กำลังลบเก้านะคะ อ่า เราเขียน เราเขียนข้อมูลตรงนี้ให้อยู่ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์ ก็ได้เป็น แปดจุดห้า นะคะ คูณ สิบ กำลังลบสิบสอง เมตรนะคะ แล้วเราก็จะคูณด้วย สิบ กำลังลบเก้า ทั้งเศษและส่วน หลังจากนั้นค่ะ เราก็ใช้ n นะคะ n โมลเนี่ยค่ะ n m เนี่ยค่ะ ก็คือ นาโนนะคะ อันนี้ก็เป็นเมตรนะคะ อ่า แทนด้วย สิบ กำลังลบเก้า อ่า จะได้ค่ะ แปดจุดห้า คูณ สิบ กำลังลบ สิบสอง เมตร เท่ากับ แปดจุดห้า คูณ สิบ กำลังลบสิบสอง เมตร คูณกับอะไรคะ คูณกับ สิบ กำลังลบเก้า นะคะ ส่วนด้วย สิบ กำลังลบเก้า นะคะ ตรงนี้เราแทนเป็นอะไรลูก เราแทนเป็นนาโนนะคะ ก็ได้เป็น แปดจุดห้า คูณ สิบ กำลังลบสิบสอง นาโนเมตรนะคะ ส่วนด้วย สิบ กำลังลบเก้า ค่ะ ย้ายขึ้นไปนะคะ เป็น แปดจุดห้า คูณ สิบ กำลังลบสิบสอง คูณ สิบ กำลังเก้า นาโนเมตรนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ แปดจุดห้า คูณ สิบ กำลัง ลบเท่าไหร่คะ ลบสาม นาโนเมตรนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ความยาว แปดจุดห้า คูณ สิบ กำลังลบสิบสอง เมตร เท่ากับกี่เมตรคะ อ่า เท่ากับกี่นาโนเมตรนะคะ แปดจุดห้า คูณ สิบ กำลังลบสาม นาโนเมตรค่ะ มา ต่อไปนะคะ ต่อไป มวล หนึ่งจุดสองสี่ คูณ สิบ กำลังหก มิลลิกรัม มีค่ากี่กิโลกรัมนะคะ มิลลิคือ สิบ กำลังลบสาม อ่า เขียนเราจะต้องเขียนมิลลิกรัมนะคะ ให้อยู่ในรูปของกรัม ตรงนี้ค่ะ เราก็คูณอะไรเข้าไปได้เลย อ่า ก็จะได้ หนึ่งจุดสองสี่ นะคะ คูณ สิบ กำลังหก นะคะ มิลลิคือ สิบ กำลังลบสาม กรัม อ่า แล้วหลังจากนั้นก็ใช้คำอุปสรรคค่ะ คือกิโล กิโลนะคะ จะเป็น สิบ กำลังสาม นั่นเอง อ่า จะได้นะคะ หนึ่งจุดสองสี่ คูณ สิบ กำลังหก มิลลิกรัมนะคะ เท่ากับ หนึ่งจุดสองสี่ คูณ สิบ กำลังหก แล้วก็คูณ สิบ กำลังลบสาม กรัมนะคะ อ่า แล้วก็คูณ สิบ กำลังสาม ส่วนด้วย สิบ กำลังสาม อ่า นะคะ แทนตัวนี้เป็นกิโลกรัมนะคะ มา หนึ่งจุดสองสี่ คูณ สิบ กำลังจาก หก นะคะ หก บวกกับลบสาม ก็เป็น สาม ค่ะ แล้วก็กิโลกรัมนะคะ ส่วนด้วย สิบ กำลังสาม นะคะ ก็ได้เป็น หนึ่งจุดสองสี่ คูณ สิบ กำลังสาม คูณ สิบ กำลังลบสาม กิโลกรัม ดังนั้นคำตอบ หนึ่งจุดสองสี่ กิโลกรัม จะได้มวล หนึ่งจุดสองสี่ คูณ สิบ กำลังหก มิลลิกรัม มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองสี่ กิโลกรัมค่ะ